ก็มากิน breakfast กันนะครับผมคนเดิมนะครับ นี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไปไหนกัน
โอเคครับตอนนี้เราปั้นอัลปาก้าเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คุณแม่นะครับ คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ เก็บ สวัสดีครับอยู่กับช่อง camier นะครับ วันนี้นะครับก็คือการไปเที่ยวสวนผึ้งราชบุรีภูผาเพิงนะฮะภูผาผึ้งหรือเปล่านั่นแหละครับ EP 2นะครับคือบอกกันเลยนะครับเมื่อตอนเปิดคลิปไปนะฮะเราบอกว่าจะมีแค่ EP 1เนาะแล้วก็จะไปซ่อนแอบ ซึ่งเราไม่มีเวลาซ่อนแอบอะไรเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เลยมาต้องทำ EP 2ก็ขอโทษด้วยนะครับน้องฮางกำลังอาบน้ำอยู่ครับ แล้วก็กำลังจะไปกินอะไรนะ กินข้าวต้มนะครับผมแล้วก็ใช่ครับ breakfast เนาะแล้วก็เราจะไปบ้านเทียนหอมไปปั้นอัลปาก้าให้ทุกคนดูกันนะครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆครับ EP 1ก็ลืมเปิดคลิปนะครับ เพราะว่าพอเสร็จแล้วนะฮะก็ผมแบบรู้สึกปวดหัวอะไรเงี้ยก็เลยต้องรีบลงมานอนเลยนะครับ ไม่มีเวลาถ่ายครับผม EP 1อะไม่มีเวลาถ่ายอะไรเยอะเลยแต่ EP 2หมดแล้วครับจัดเต็มครับจัดเต็ม ติดตามชมเลยนะครับผมบ้านพักมาเรามารีวิวบ้านพักกันดีกว่า EP 1เราไม่ได้รีวิวนะครับ ไปครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมตัดไปอีกหมู่ก้อนหนึ่งกันเลยครับ นี่นะครับก็คือประตูนะครับที่เราจะมาเนาะ ห้องพักสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีเป็นทีวีอย่างนี้นะโอ้ยเป็นเพนนี่นะ แล้วก็มีห้องอย่างนี้นะครับนี่นะ ห้องนี้เดี๋ยวตรงนู้นจะเดี๋ยวค่อยดูนะครับ แล้วตรงนี้เป็นห้องน้ำครับน้องแฮมก็กำลังจะอาบน้ำอยู่น้องแฮมครับ น้องแฮม อ่ะผมถ่ายคลิปอยู่ครับ อาบน้ำเสร็จใช่ไหมครับ สบายเนาะ อาบอยู่นะว้าวกล้องถ่ายกล้อง EP 2นะกล้องถ่ายกล้องว้าว และนี่ครับคุณยายครับ นะครับคุณยายคนเดิมครับผมเพิ่มเติมคือความสวยครับ รูปภาพครับนี่ครับเตียงนอนอันนี้ผมไม่ได้นอนนะผมนอนเตียงโน้นนะครับผมนอนเตียงโน้นนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนที่นั่งชมวิวไหมอะไรเงี้ยเนาะ วิวก็จะสวยอย่างเงี้ยนะฮะกำลังก่อสร้างอีกเนาะ เพื่อนๆลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับว่ามันไม่มีที่นี่เด็ดขาด ผมไม่ได้มาฟงมาเฟกนะครับว่าเราไม่ได้แบบทำอะไรจริงๆนะเราทำจริงๆเนี่ยดู เขากำลังก่อสร้างเลยครับดู เห็นป่ะ ครับผมดูดอกไม้สวยมาก คือตรงนี้ดอกไม้สวยจริง โอ้สวยมากเลย โอ้โห ของจริงครับผมของจริงของจริง นี่ครับผม โอเคครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเคนะคะเราไปกินข้าวกันนะครับใช่ไหมครับคุณตา
ใช่ครับ
นะครับนี่ ตาผมเองครับ
แม่นั่งอยู่ห้องแม่
นี่ครับบรรยากาศก็อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมเป็นบ้านเรือนไทยนะ และตรงนู้นคือที่พักเราที่เรากินอาหารตอนนั้นนะคะและคอนเสิร์ตนี่ครับนะที่เราถ่ายให้ดูกันนะ เป็นนักร้องมืออาชีพอื่นไม่ใช่ครับเป็นญาติแล้วนะครับ
กินข้าวยังกาแฟ
กินข้าวครับไปกินข้าว เห็นไหมครับแม่สวยนี่ <laughs> ไปครับ บันไดก็อย่างนี้แหละไปเลย วันนี้ปวดขา บอกเลยฮะ แมสมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ค่อยถนัดแมสเท่าไหร่เนาะโอเคครับ แมสมันรู้สึกใหญ่ๆไปหน่อยไม่เป็นไรใส่ไปก่อน เราไปกันนะฮะ วันนี้วิ่งไม่ได้เลย บอกตรงๆนะฮะ วิ่งแทบไม่ได้จริงๆ เจ็บขา จากเมื่อวานนะครับฮะอะไรครับ ไม่อยู่กับแฮป คีย์การ์ดหายเหรอ การ์ดอยู่ไหน ล็อกไว้ก่อนนะครับเพื่อความ safety เนาะ อ๋อครับผม ใช่ไหมครับคุณแฮมตัน ไปกันไปกัน
กินข้าวที่ไหนอ่ะ
ขาตั้งกล้องก็ซ่อมแล้วนะ น่าจะเป็น ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่กล้าบอกเพราะถ้าผมบอกผิดขึ้นมาก็เฮือ ไปครับตามคุณตาไปหน่อยอย่างเดียว ตามผู้ใหญ่มาไม่กัดนะฮะไปครับ ครับผมไปไป
รถกอล์ฟไปกินข้าวนะครับ เราต้องนั่งรถกอล์ฟไปกินข้าว
เหรอครับ นั่นจริงเหรอครับ นะครับผมเราก็เดินไปนะ
แล้วคุณฟองไม่นั่งไหม
บรรยากาศดี
อืมเขาเก็บ
บ้านเรือนไทยอย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยเขาเก็บยังไม่หมดเลยนะ
เก็บไปสบายเลยครับดูเรียบหรู
มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ใช่
ครับผมเดี๋ยวตัดไปอีกมุมกล้องหนึ่งกันเลยนะครับจะได้ดูครับ ก็มากิน breakfast กันนะครับผมคนเดิมนะครับตั้งกล้องให้มันแบบเห็น breakfast เนาะมา
เนี่ยดูนี่ครับ
กินแพนเค้กนะฮะ
ของผมมีแพนเค้กมีไส้กรอกแล้วก็มีไข่ที่ผมกินไปแล้ว
เห็นไหมก็อร่อยฮะของผมเป็นขนมปังเนาะเป็นขนมปังชีส1ก้อนแล้วก็ขนมปังแยมพร้อมไข่อีก1อัน ว้าวอ้าว6เฉย มันจะมีปั้นเทียงหอมด้วยฮะรอก่อน
จะพูดคำว่าขอโทษที่ดึกตอนกลางคืนนะครับ
ครับผม สุดจริง สุดจริง เมสฟัดที่ไม่เคยกินมาก่อนนะ นานก็กินครั้งเนาะอย่างเงี้ย ครั้งที่พันนะครับขออภัยคนที่ดูกลางคืน ใช่ไหมครับคุณตันใช่ไหม ครั้งที่พันแล้วแหละนะครับเอาแต่ชุดไปดูหลังบ้านแล้ว
ตั้งแต่กินสเต็กวากิวครับ
ปลาเกลียวไม่มีครับผม ผมบอกตรงๆจากใจนะคุณผู้ชมนะ แยมอ่ะกับไข่ดาวอ่ะไม่เข้ากันเลยสักนิดนึงแล้วผมก็จับมันมาคู่กันอีกโอ้โหบอกตรงอันนี้ไม่ได้แบบยังไงเลยนะบอกตรงเลย โอ้โห เลิกผิดมาก ไม่เข้ากัน แต่มันก็อร่อยนะ แค่ไม่เข้ากันไม่ขนาดเดี๋ยวกินไม่ได้
เสียดายครับพี่ไม่เอาแพนเค้กแพนเค้กอร่อยครับ
ไข่เน้นๆ อร่อยมาก กี่โมงแล้วเนี่ยขอดูหน่อย8:30นะฮะ อร่อยมากครับผม กินทีนึงแล้วต้องแบบเต็มคำนะ ถึงมันจะแบบเต็มคำเดียวเต็มปากครับ
ไข่ดาว ไข่ดาวมีอีกแล้วลูก
ไข่ดาวเพิ่มเหรอครับ นี่ครับดี
มาเอาที่ตักมาไข่ดาวมาอ่ะนี่ เอาเลยนี่เอาไข่ดาวเลย
ไข่ดาวเยอะมาก
เอออุ้ยกระดาษไม่มี
กระดาษไม่มีนะครับคุณตากำลังไปเอานะครับผม ก็อันนี้โอวัลตินใช่ปะ
ครับ
โอเคขอสักหนึ่งอันนะ
อะไรอ่ะ
ไส้กรอกผมขอผมกินไส้กรอกหนึ่งอันนะ
คุณไม่เอาเองนะครับ
ไม่มีซอสไส้กรอกจริง ขอจิ้มตรงไข่ดาวแล้วผม
นั่นลูกไส้กรอกมี
อ่ะ โอนตินอยู่นี่
เออ
ครับ
เออ
แอบไปด้วยลูก
โอนตินมาแล้วนะครับผม
แอบไปตรงนู้นแอบไปตรงนู้นไป เดี๋ยวไปเอาน้ำส้มให้พ่อเอาน้ำส้มนะ
เอาไว้นะครับผม หาให้ผักมาคือคุณ
เออ
เอาไส้กรอกกันอีกไหม
แฮมตันบ้าง
นี่ไงมีแล้วไง
น้ำรีวิวเลยครับ
แพมเอาอะไรอีกไหมลูกอ่ะ
รีวิวครับอ๋อ
เอาขนมปังตาลเนี่ยมั้ย
ไม่เอาครับ
เดี๋ยวเอาน้ำส้มให้ชิมก่อนนะโอนตินอะคนก่อน
อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวเราจะกินไส้กรอกก่อนนะครับ ไส้กรอก จานเละเลยครับไส้กรอก นะ
เอาไส้กรอกอีกนี่นะ
นี่ครับ ปึ๊บกินค่ะ
มีไส้กรอกอีกไหม
อืม อร่อยอ่ะ
ขนมปังก็มี
อร่อยมาก
ของจริงครับผม
ครับ
ต่อไปเลยครับ
เนี่ยครับเอา
แต่อีกทีก็คือไปเทียนหอมเลยนะครับ
หอมเทียนครับไปดูกันเลยครับ
ใช่ครับไปดูกันเลยครับผม
ใส่นี่สิครับนี่ใส่ที่
เราจะมาทำภารกิจเสี่ยงตายกันนะครับผม จับให้ดีนะครับไป โอ้โห เสียงตายจริงๆครับ
เราไม่ได้เสียงตาย
มันต้องจับให้แม่นนะครับผม เสียงตายไหมครับ
เราไม่ได้เสียงตายเองแต่โทรศัพท์นะครับ
คือแบบมันเสียงตายจริงๆไปอยู่บนน้ำอะไรครับตอนนี้อ๋อซอสใช่ไหมครับได้ครับได้ ผม
นี่ครับเห็นวิวไหมครับ
มาครับมาแล้ว นี่ครับนี่นะครับผมน้ำมาครับวิวสวยเนาะคุณผู้ชมนะ โอ้โหโทรศัพท์ตกไป
ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะครับ
ครับผม โอเคครับผมมานี้ครับผม เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับเราไปกลับบ้านกันเนาะกลับโรงแรมสิไม่ใช่กลับบ้าน นะฮะ ครับกลับบ้านกัน มีห้องมีสระว่ายน้ำด้วยฮะ แต่มันเป็นสระรวมอ่ะผมไม่อยากเล่นเท่าไหร่
ใช่เดี๋ยวโควิดครับ
เนี่ยครับมีน้อง snowman ด้วยนะครับผมเห็นไหม น้อง snowman นะฮะแล้วก็มีน้องซานตาคลอสตัวนี้นะครับ มีม้า ครับผมเดี๋ยวตัดไปเอหมูก้อนหนึ่งครับ นี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับขอถ่ายรูปหน่อยนะ ครับผมว้าว
ได้
นะครับเราเดินต่อนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมถ่ายรูปยังนะ
หืม
คุณทำได้เหรอผม ลืมถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายรูปใครอ่ะไปยืนดิอยากจะถ่ายอะไร
ผมลืมถ่ายรูป ให้น้องแฮมให้น้องแฮมและยายถ่ายได้ไหมเพราะว่าแฮมยืนตรงนี้ได้
หมายความว่าไง
ให้น้องแฮมไปอยู่ตรงม้านะคะแล้วก็ให้ยายถ่ายรูปเมื่อกี้เพราะว่าแฮมไม่ได้กดถ่าย
ถ่ายไปแล้ว
ไม่ได้ถ่ายครับผม
เนี่ยกดตรงนี้ก็ได้
ก็แฮปไปยืนถ่ายใหม่ดิ
นะครับผม
อ่ะไปแฮมไปยืน
อาจจะมีปัญหานิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับผม นะครับเราเลยครับ
นี่ครับพี่กดวงคิวเอา
ครับผม
ระวังของหล่นหรือเปล่า อ่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่รู้ว่ามันกดถ่ายยังนะน่าจะกดถ่ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมตัดไปอีกทีก็ถึงห้องพักเลยครับ ครับผมเหนื่อยจริงๆครับผม รอยายก่อนครับยายมาเร็ว รอยายก่อนนะครับ แมสแบบมันอึดอัดมากจริงๆโอ้นะครับผม นะครับมาเร็ว <laughs> ยายนะก็คนเดินครับเพิ่มเติมคือความสวยของยายนะครับ นะครับ <laughs> ยายก็ออกเกือบทุกคลิปนะฮะ ตอนไประยองก็ออกนะ ครับผมเราขึ้นบ้าน ขึ้นเรือนของเราดีกว่านะฮะ ไป
โอ้ยเหนื่อยมาก
รีสอร์ท
นี่ตั้งนาน เหนื่อย
ผมไปกัน เอากี่การ์ดมาให้ผมก็ได้ฮะ
ไม่เดี๋ยวผมสแกน
ผมสแกนก็ได้ฮะ
เมื่อผมเคยสแกนแล้ว
ไปเลยฮะ ว้าวเย่ครับผม
โอเคนะครับเราไปดูห้องน้ำกันเลยนะครับ เป็นไงครับ ตอนนี้คุณแม่ก็ไปใส่บาตรนะครับผมหยิบไม่ทันนี่คือโถส้วมครับอันนี้คืออะไรนะผักบัวอันใหญ่ๆนะครับอันนี้ไผ่ครับไผ่ อ้อยไผ่
นะคนใหญ่แล้วนะลูกนะ
น่าจะอ้อยนะครับอ้อยเอ้ยไผ่แน่นอนไผ่ครับดูดิครับเขาตกแต่งสวยมากเลยนะครับโอ้ดูดิ ห้องน้ำนี่แบบ ผมคิดว่า ห้องน้ำแบบนี้เขาน่าจะทำแบบบ้านรีสอร์ทนี้เขาน่าจะทำแบบแนวแบบโบราณโบราณหน่อยนะครับเนี่ย สวยทั้งนั้นเลยอ่ะดูแอร์สิครับแอร์เขาไม่ติดบนฝาผนังนะครับเขาติดตรงนี้ครับ เนี่ยถ้าใครมาอยู่ตรงนี้ครับรับรองครับ
นะครับรับรองเลย
รับรองครับ
หนาว แข็งตาย
แข็งครับแข็ง
แข็งแน่นอนนะผม อยากเข้ามาติดตรงนี้
นี่ดูสิครับดูที่นอน
แต่ว่ามันถึงง่ายเลยนะเวลาแบบคนร้อนๆนะผมนะก็ได้
ครับ จากดูที่นอนสิครับอลังการมากครับ อลังการมากเลย
ที่นอนแบบ ราชานะครับ
นี่ดูครับอันนี้คือรีสอร์ทที่เราพักนะครับเนี่ยเขาก็เอาสีมาวาดนะครับเนี่ย อันนี้คือรีสอร์ทที่เราพักเขาก็เอาสีมาวาดให้เหมือนเป็นรีสอร์ทครับเนี่ยดูเดี๋ยวผมจะออกมุมนะครับเพื่อให้เขาเห็นว่ามันเป็นไงดูที่นอนอลังการแค่ไหนครับคุณ ดู แล้วตรงนี้นะครับเขาก็กำลัง
เอาผ้าห่มเขาขึ้นลูก
สร้างตึกอยู่นะครับสร้างตึกเพิ่มครับ
ล็อกมันแน่นเลยอ่ะ
นี่ครับ
ฮะ
ล็อกมันแน่นเลยอ่ะ
อันนี้มีรูดูคนด้วยครับว่าแบบเป็นคนร้ายหรือเปล่าเนี่ยดูได้
เดี๋ยวผมถือให้ครับมันจะ
ครับ
กล้องมันจะนิ่ง นี่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็น ป่ะเดี๋ยวผมจะโฟกัสนะ
เห็นไหม
นี่เห็นจริงด้วยครับผม
เห็นครับ ก็เผื่อคนตัวเตี้ยๆเห็นไม่ได้ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอเห็นก็ได้ครับ
อย่างนั้นก็
เผื่อมีคนร้ายมาเราจะได้รู้ทันก็แจ้งตำรวจแล้วมาดีแล้ว
นะครับ ครับผม
ลึกคิดลึก
แอร์ตรงนี้สบายจริงนะคุณผู้ชมบอกเลย
ครับ
ครับผมมานี่ครับ
ก็เดี๋ยวตัดไปอีกทีก็ไปบ้านหอมเทียนนะครับ
ไปสวนผึ้งเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
โอเคนะครับ เรากำลังจะไปสวนผึ้งแล้วเนาะ เรารอนายเอสอาบน้ำก่อนนะครับนายเอสนะครับนี่อาบน้ำนานเกิน40 กว่านาทีเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึง เสียงตาย EP 2เอ้ยไม่ใช่เสียงตายรอบ2ครับ เสียงตายไหม เสียงตายบอกด้วยนะฮะเสียงตายจริงๆโทรศัพท์ก็ไม่ได้เป็นทุกๆนะฮะไปครับ LD Watch เดี๋ยวเท่าไหร่นะ อ๋อ 9:40 แล้ว ล็อก AE เหรอคืออะไร มันขึ้นมาในโทรศัพท์ ไปครับผม รถบังคับเราก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ EP 2 เต็มๆบอกก่อนเต็มๆ ไปครับ เราไปผึ่งแอร์บ้านนี้ดีกว่านะ บ้านนู้นก็บ้านที่เรานอนนะครับส่วนบ้านนี้คือบ้านป๋า เราจะมาผึ่งแอร์กันนะฮะ บ้านนี้แบบบอกเลย แอร์เย็นมากฉ่ำมากฉ่ำมาก โอ้โห ขอนอนสักตื่นหนึ่งนะ
ไม่กระโดด
สบายสบายครับผม
I have อ่ะ
เอาละครับแมสแทบมีห้องยายแล้ว
ก็ของใครไปใช้อ่ะของตาเหรอ
มันเป็นแมสแบบ ผู้ใหญ่หน่อยไหม
ส่งอ่ะ
เป็นแมสแบบผู้ใหญ่อะไหมครับแบบที่มันแบบคุมทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
สวยรูปเราสองคนสวยมาก
โหย น้องแฮมครับมาทำอะไรมานอนเร็ว
อยู่ครับดูครับเห็นไหมฮะ
มานั่ง นุ่มเกิน
หนุ่มมั้
ซ้อมบอกเลยนุ่มกัน โทษนะที่ไม่มีคลิปซ่อนแอบเนาะ ที่เราบอกว่าคลิปซ่อนแอบมันจะมาคือเวลาไม่ทันจริงๆถ้าเราค้างสัก2 คืนเราอาจจะได้ทำนะ แต่ไม่เราค้างแค่คืนเดียวนะเพราะว่า
เดี๋ยวไปชาเทียม
วันนี้ เราก็จะออกแล้วล่ะเนาะ
เดี๋ยวตอนไปชาเทียมครับอุ้ย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง camier นะครับ พอผู้ติดตามถึง50ปุ๊บก็จะได้ไปแล้วสุดด้วย
ผม การไม่นะครับมันอ่ะจะมีที่พัก เราจะไปที่เที่ยวอีกที่หนึ่งครับ
ที่ไหนฮะ
แบบข้างหน้าครับเที่ยวทริปหน้าครับ
นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวต่อไปที่ก็น่าจะสวนผึ้งเลยนะครับ
ไปดูเลยครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็คุณแม่นะครับคุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ
เก็บของค่ะ
ครับ อันนี้เราใส่แว่นดำโอ้โหอย่างเท่ครับเราจะไปบ้านเทียนหอมนะครับผมหรือหอมเทียนนี่แหละนะไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับผม ใส่แมสก็ร้อนเกินถอดดีกว่าสักหน่อยนะฮะ ต่อไปทีก็น่าจะขึ้นรถนับปริ้นแล้วก็ไปบ้านหอมเทียนหรือเทียนหอมกันเลยครับผมไปดูกันเลยครับ
แล้วต้องเสียค่าบัตรก่อน
โอเคนะคะตอนนี้เราถึงบ้านหอมเทียนแล้วใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ต้องถ่ายตรงนู้น
นะครับบ้านหอมเทียนเนาะนี่ตรงนี้นะ โอเคนะโอเคเรา ก็มีแว่นดำเตรียมพร้อมมาครับมาเรามาใส่แว่นดำกันดีกว่าครับผม นะครับผมนี่ครับก็ เป็นสวนที่ค่อนข้างใหญ่นะ
ไม่มีกล้ามท้องเลยอ่ะ
คือมันเข้าไปลึกมาก
ถ้าเป็นนักมวยนะตรงนี้ต้องซิกแพคขึ้นแล้ว
นะคะ
แต่นี่ไม่มีซิกแพคเลยอ่ะ
เข้าไปลึกมาก
ยังไม่ฟิตถึงไง
ใส่แว่นใส่แว่น
โอเค
มันมีหลายอย่างให้ทำในที่นี่นะ แต่เราก็เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนร้านอาหารด้วยไปกันใหญ่ใช่ไหมครับคุณยายเนาะ
ค่ะ
ไปกันใหญ่เนาะ ครับผมประมาณนี้นะครับผม มันก็จะรอนะครับ ถ่ายรูป
แจมก็แจม
ไปครับผม เราได้บัตรมาแล้วนะครับ
เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
ได้บัตรมาแล้วครับอ่ะ
ขากลับค่อยเอาให้
เดี๋ยวเราเก็บไว้ตรงนี้นะ
โอเค นี่
ถ่ายรูปครับ
โอเค
ครับผม
ไม่ซื้อไม่เอาไม่เป็นไร
มา เราเริ่มมาก่อนนะเราถ่ายรูปนะ
หนูเก็บอันนี้ไว้บัตรเดี๋ยวเวลานั้นจะได้เทียนหอมกลับ
ฮะ บัตรแอบเก็บไว้เนี่ย
แฮมเก็บไว้ในกระเป๋า
แอบเก็บไว้ในกระเป๋าครับผม
พ่อเก็บไว้ได้ยัง
นะเรามาทำตามสัญญานะครับ จะพามาเดินเทียนหอมนะครับ
เข้าไปดูได้เนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้นะครับ เข้ามาดู ของอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปเอาอะไรนะ นี่ ขนมแบบถั่วนะฮะ มีอะไรบ้างเนี่ยครับตรงนี้มีของเล่นนะครับโอ้โห ตุ๊กแกเหรอเนี่ย มีตุ๊กแกครับนิ่มๆนะฮะ มี Pop It นะครับ มีของเยอะนะ น่าจะได้ของติดไม้ติดมือกันไปนะครับผม นะครับแม่ แม่มานี่หน่อยครับแม่มานี่หน่อยเอาอะไรดีครับคุณผู้ชม ถามทำไม นะครับแม่ แม่ให้อยากได้เนี่ย
อะไรอ่ะไม่เคยเล่นเหรอครับลูกดิ่งอ่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ
อย่าเล่น
เอาไหมขอได้ไหม อันนี้
เคยเล่นแล้วเนี่ย
ไม่รู้จักอะครับ
ป้าเขาอยากได้ Pop It อ่ะ
อันนี้ดึงไงนะวะเอาเลยครับจะ
ฮะ
อยากได้ Pop It อะป้าครับ
เอาเนี้ย นี่เอาเลยนะ
เอาไปดิ
โอเค
ป้าเขาอยากได้ Pop It อ่ะ
แล้วถือกล้อง หน่อยครับถือกล้องหน่อย
ปิดไหน
อันนี้แหละ
นั่นน่ะเหรอไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่ ก็มันจะกดสนุกดี
ครับผม ด้านนี้แล้วเนาะ
เฮ้ยเอาลูกบอลดีกว่า
โอ้ยลูกบอลเยอะแยะไม่ต้องเอาหรอก
บอลเทียบอะครับ
ลูกดิ่งเอาเหมือนกันไหมเอา
น้อง
เอาไหมคะลูกดิ่งไหม
เปล่า
นี่คืออะไร
ลูกข่างลูกดิ่งนั่นแหละลูกดิ่ง
หา
จะเอาสีไม่เอาเหรอ
ไม่เอาดีกว่าครับ
โยโย่ไงโยโย่
โยโย่ เอาอะไรครับคุณ
นี่มีแบบ
อันนี้คืออะไรอะครับ
เดี๋ยวผมถือก่อน
อันนี้คืออะไรเหรอป้าครับ
มีแบบนี้ด้วยนะนี่
ผมถือกล้องนะ
คนละแบบนะ
อันนี้คืออะไรเหรอครับ
อันนี้เป็นโยโย่เนาะอันนี้เป็นลูกดิ่ง
โยโย่
เอาใช่ถือกล้องให้หน่อย
มันคือยังไงอะมันก็เหมือนกันใช่ไหมป้า
อันนี้ป้าครับอันนี้คืออะไรเหรอ
เหมือนกันเปล่า
เหมือนกันแหละ
เอาสเปนเซอร์ดีกว่าสเปนเซอร์
เออเอาเปล่า
สเปนเซอร์
สปินเซอร์
สเปนเซอร์เนี่ย
สปินเนอร์
spinner ครับไม่ใช่สเปนเซอร์
สเปนเซอร์กี่
อันนี้ไม่
เคยเล่นแล้วเนี่ย
ป้าเขาอยากได้ Pop It อะ
รู้จักอะครับอันนี้ดึงไงนะวะเอาเลยครับจะ
ฮะ
อยากได้ Pop It อะป้าครับ
เอาเนี้ยนี่เอาเลยนะโอเค
เอาไปดิ
ป้าเขาอยากได้ Pop It อะ
แล้วถือกล้อง หน่อยครับถือกล้องหน่อย
ปิดไหนนั่นน่ะเหรอไม่เห็นมีอะไรเลย
อันนี้แหละใช่ก็มันจะกดสนุกดีเฮ้ยเอาลูกบอลดีกว่า
ครับผมด้านนี้แล้วเนาะบอลเทียบอะครับ
โอ้ยลูกบอลเยอะแยะไม่ต้องเอาหรอกลูกดิ่งเอาเหมือนกันไหม
น้อง
เอาไหมคะลูกดิ่งไหม
เอาเปล่าลูกข่างลูกดิ่งนั่นแหละลูกดิ่ง
นี่คืออะไรหาไม่เอาดีกว่าครับ
จะเอาสีไม่เอาเหรอโยโย่
โยโย่ไงโยโย่นี่
เอาอะไรครับคุณ
อันนี้คืออะไรอะครับ
มีแบบ
เดี๋ยวผมถือก่อน
อันนี้คืออะไรเหรอป้าครับ
มีแบบนี้ด้วยนะนี่คนละแบบนะ
ผมถือกล้องนะอันนี้เป็นโยโย่เนาะอันนี้เป็นลูก
อันนี้คืออะไรเหรอครับ
โยโย่
ดิ่งมันคือยังไงอะมันก็เหมือนกันใช่ไหมป้าเหมือน
เอาใช่ถือกล้องให้หน่อยอันนี้ป้าครับอันนี้คืออะไรเหรอ
เหมือนกันแหละ
กันเปล่า
เอาสเปนเซอร์ดีกว่าสเปนเซอร์
เออเอาเปล่าสปินเซอร์สปินเนอร์
สเปนเซอร์สเปนเซอร์เนี่ย spinner ครับไม่ใช่สเปนเซอร์
สเปนเซอร์กี่
ลองแกะเล่นๆเลยก็ได้นะ
แกะเล่นได้เลยเหรอป้าครับ
เดี๋ยวให้จ่ายตังค์ก่อน
เงินเหรอครับ
ครับผม
อ๋อมีจ่าย
โอ้ยก็นึกว่าจะฟรี
เอ้าไปรู้ได้ไง
นี่พวกของอะไรมากมายนะแถวนี้
จ่ายตังค์ก่อนครับ
อันนี้ตัวอะไรนะครับ
น้องฟิล์มได้อะไร
ของอะไรเต็มมาครับ
ขนม
นี่สเปนเซอร์
spinner ครับ spinner
สเปนเนอร์
นี่อะไรอ่ะ
นี่ครับผม สวยนะครับ แต่ตังครับ ไม่มีเงินอ้าวโอเคได้
ถ่ายเลยครับ
เอาเลยครับ
30กับ40 70ครับ
10 บาทนะทอน 30
แกะถัง ถ้าเกิดจะแกะทิ้งตรงนี้นะคะ
ครับผม ครับผมป่ะ
มีอะไรคะ
จ่ายตังค์ลูก
เงินทอนไหมอ่ะครับ
สองอัน
2 อัน 5 บาทค่ะ
โอเค เดี๋ยวเงินทองผมอ่ะ เดี๋ยวเงินทองครับเงินทอง
ไปลูก
ตังทอน30ครับ
ครับ
เออ
หยิบเลย
แกะเลยครับแกะแล้วทิ้งเลย
แกะใส่นั้นเลยลูก
อ๋อครับ
ถังขยะ ได้ไหม
ไม่ได้ครับโอเค ครับ
อ่า
ครับ นี่นะผมมาได้มาแล้วนะ อ่ะครับเรารีบไปถ่ายรูปกันดีกว่า รีบไปถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปให้ได้แล้วครับอันนี้พี่เขาแกะให้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวค่อยเล่น
ครับผม ตรงนี้คือสวนญี่ปุ่นครับผม สวนญี่ปุ่นปั้น ร้านปั้นอยู่ร้านไหนเหรอครับ
เนี่ยลูกเข้าไปในนี้เลย
อ๋อครับไปเราไปปั้นกันดีกว่า แล้วครับเราไม่ปั้นนะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับ ก็เข้าไป นี่เฮ้ยมันมีตัวแค่แกะกับอัปปาก้า อาปั้นตั้ง4 รอบอะฮะ อยากปั้นเหมือนกันนะ อยากปั้นอยู่อะ พอปั้นเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนนะครับแต่เมทีก็น่าจะ ดูเลยนะครับว่าจะปั้นหรือไม่ปั้น โอเคครับตอนนี้เราปั้นอัลปาก้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นม่องไม้ไผ่เนาะกินกับชาเขียว นี่ครับปั้นอัลปาก้าเสร็จแล้วนะครับ ว้าวโหตอนนี้คือสูงมากนะระดับน้ำทะเลนะครับ ข้างล่างสูงมากเสียวมากครับโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับป้าตรงนู้นกันดีกว่าครับผมใส่แมสไป อู้ อึ๊บนะครับผม อือฮึ อยากให้เพื่อนๆได้รับบรรยากาศนะครับ ขอมาแล้ว มองไม่ค่อยเห็นนะ มองยากนิดนึง
นะครับผมตรงนี้นะ นี่ โอ้ว้าว ถ่ายรูปเก็บไว้ครับผม โอเคนะ แล้วก็ มันมีซอกอยู่ นะครับ นี่ครับสวนผึ้ง แสงจ้ามากเลย ครับ
มาด้วยเหรอ
นี่สวนผึ้งเอาคำว่าสวนผึ้ง ปึ๊บ วู้ แสงมันจ้ามากครับ
เดี๋ยว
ไปครับเรากลับกันดีกว่า
ค่อยเดินค่อย
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่าครับหน่อย
น่าจะวิวสวยนะครับ
นี่ผมถ่ายตรงนี้ไปแล้วครับ
โอ้ตรงนี้หน่อยไหม
อันนี้ถ่ายแล้วครับไปแล้วนะครับ
ถ่ายเปล่าถ่ายรูป
อ๋อถ่ายแล้วครับตรงนี้ถ่ายแล้ว ครับผม สวัสดีน้องแมวเหมียวดำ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  อ้าวทำไมน้องอ๋อ นึกว่าน้องไม่มีตานะครับ ไปครับเรา ไป ห้องนี้กันดีกว่า โยโย่เย่ นะครับผม เจอกันนะฮะ โอ้โห ถ้าคุณผู้ชมมองไปคุณผู้ชมจะรู้สึกครับ ว้าว สูงมากคุณผู้ชม ผมขอถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปหน่อย วู้ถ่ายเรียบร้อย บอกเลยว่าฮะ
ถ่ายสองคนตรงนี้หน่อย
ได้ครับได้ครับนี่ดูตรงนู้นครับ
อย่าเอามือนั่น
โอ้ โห มาถ่ายครับ
ใกล้สุด
ถ่ายรูปไหมครับ
โอเคไป
โอเค ดีมากครับผม โห
แม่มา
บรรยากาศค่อนข้างเสียวนะครับบอกได้คำเดียวนะฮะ ไปเราไปต่อครับ
มันรู้ว่ามันมาใช่ไหม
อันนี้ผมถ่ายไปแล้วครับผม
ถ่ายด้วยกันมาถ่ายด้วยกันสี่คน
อ๋อ ถ่ายด้วยกัน โอเคครับผมขอไปถ่ายด้วยกันก่อนนะครับ
หรอ
หลังจากที่เราได้ไปถ่ายรูปมาค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็กลับมาแล้วเนาะ
ของคนอื่นไม่มีเลยเหรอ
ก็มี
มากินกันครับผม
เอส
พี่เอสทำอะไรอ่ะ พี่เอสเป็นไรอ่ะ
ไหนวะ
ขาเป็นอะไร ลบไหม
ระวังระวังจะล้มแตกอีก
สงสัยตั้งแต่ตอนโหนมาแล้วงงมากเขาโพสท่า
ครับผม ไม่นะครับตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงหนึ่ง
ไม้ไผ่ปะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปกินร้านไปกันใหญ่ตอนบ่ายโมงนะฮะตอนนี้เที่ยงหนึ่งเวลาอีก1 ชั่วโมงเต็มๆนะ
เนย ทำไมมันตรงขนาดนั้นวะ
ครับผม ว้าวดีมากๆเลยครับ
เขารัดแน่นเขา
ว่าไงครับทำอะไรอยู่
แฮมเห็นแล้วไหมลูกเดี๋ยวยายส่งให้นะลูกนะ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวว่างๆพรุ่งนี้เราอยู่บ้านแล้วก็
แล้วก็ส่งไปนะใช่ครับผมกระต่อนะ
ตัดต่อเนาะ
เดี๋ยว
ได้ครับ
เราช่วยกันกดว้าวนะช่วยกดว้าว
อันนี้เราอยู่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ ไหนโชว์ของเล่นคุณหน่อยครับของเล่นคุณครับของเล่นบัตรสวนผึ้งผมยังอยู่นะ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ขอลองดูสิครับ มันของดีเปล่า
แต่ว่าเดี๋ยวระวังตกรูนะ
เดี๋ยวเล่นตรงนี้ครับจะได้ไม่ตกเนาะ
โอ้หนาวเหรอ เนี่ยสามคนเนี่ยหนาวกันเยอะนะเนี่ย
นะครับ ระวังครับผม spinner spinner ครับไม่ใช่สเปนเซอร์ครับมาผมขอเล่นบ้างนะ
สเปนเซอร์ เออไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเล่นซิว่าเดี๋ยวตก
ได้ครับได้เดี๋ยวมันตกพื้นนะเพราะว่า อย่างที่บอกครับพื้นมันค่อนข้างที่จะ
เป็นรู
โบนะฮะผมขอเล่นสักหนึ่งรอบได้ไหมสักแค่หนึ่งรอบนึง
ก็ได้ฮะ
นะขอนะครับขอนะ
ไปละ มึงไม่ทัน Talk of the Town
นะครับ มาลองดูกันนะ spinner นี้หัวใจ
ยายไม่คิดว่าหลานกูจะขนาด้นี้
โอ ว้าว yes
โย
เร็วนะครับ
ของไอ้แฮมก็สวยนะ แฮมก็สวย
ตอนนี้ย่าเราก็กำลังคุยเรื่องตอนไป
แฮมเก็บลูกเดี๋ยวหล่นลงไป
นู่นนะ ตอนไป zipline กับตอนเล่น BB gun นะฮะ
เดี๋ยว
ครับผม
พี่รอดูพี่หอ
มีการเปลี่ยนแผนเกิดขึ้นนะครับก็คือเราจะต้องมาฟาร์มแกะครับ แต่มาแป๊บเดียวนะฮะ
เนยมา นี่ แฮมมานี่
ครับผม
นี่หันข้างลูกหันข้าง
หมาตัวใหญ่ไม่มีนะ หมาตัวใหญ่ไม่มีนะครับผม